สวัสดีค่ะ ลองปลูกไปเรื่อย วันนี้พบกับถั่วฝักยาว นี่นะคะ เอ่อ ระยะเวลาการโตก็จะนานกว่าปลูกด้วยดินนะคะ อันนี้จะปลูกด้วยแบบน้ำนะคะ ไฮโดรโปนิกน้ำนิ่งค่ะ หลังจากที่เราทดลองมารอมาประมาณใช้เวลานานเหมือนกันค่ะ กว่าน้องจะออกดอกกว่าจะมีฝักให้เรานะคะ นี่นะคะ ถั่วฝักยาวน่ารัก อันนี้ก็เริ่มเป็นแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดอกอยู่ค่ะ อันนี้นะคะ ระยะเวลาทั้งหมดนะคะ ที่น้องเติบโต ก็จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบ กว่าวันนะคะ สองเดือนกว่าๆค่ะ ปลูกด้วยน้ำนะคะ ไฮโดรโปนิกน้ำนิ่งนะคะ ก็จะเป็นในกล่องนี้นะคะ ในกล่องนี้นะคะ ปลูกไว้สามต้นค่ะ เอ่อ รอบแรกนะคะ ผ่านไปประมาณสองเดือน สองเดือนนะคะ เราต้องเปลี่ยนน้ำ เพราะว่าน้ำต้องคอยเติมใช่ไหมคะ แล้วเราก็เปลี่ยนน้ำ พอเปลี่ยนน้ำปุ๊บ เราก็ใส่สาร เอ่อ ใส่ปุ๋ย เอ บี ไปนะคะ ดูหน้าน้องใหญ่มากนะคะ อันนี้ก็คือน้ำต้องเติมแล้วนะคะ น้ำพร่องไปเยอะมาก ยิ่งช่วงเวลาที่เขากำลังจะออกผลผลิตนะคะ เขาจะกินน้ำเยอะมาก เราต้องคอย อันนี้เพิ่งจะเติมไปได้แค่ สองสามวันที่แล้วนะคะ น้ำจะเต็มกล่อง เมื่อสองสามวันที่แล้วดูสิ น้ำลดไปเยอะเลย ต้องเติมใหม่อะค่ะ แล้วก็ผสม เอ่อ ปุ๋ย เอ บี นะคะ อ่อนๆ ก็คือ สัก หนึ่งลิตรต่อหนึ่งซีซีอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อบำรุง อันนี้ค่ะ ดอกเขาก็จะติดดอกเยอะ ติดดอกเยอะเลยค่ะ ช่วงนี้ เห็นไหมคะ ดอกเป็นฝักเยอะค่ะ โอเค วันนี้พอแค่นี้ก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ